เชื่อว่าหลายคนค่ะน่าจะยังจำกันได้ดีกับกรณีของทางด้านนักร้องลูกทุ่งสาวชื่อดังค่ะอย่างคุณใบเตยอาร์สยามหรือว่าใบเตยสุธีวันที่เคยมีภาพลักษณ์หรูหราดูรวยดูแพงค่ะจนทำให้บางคนมองว่าคุณใบเตยเองเนี่ยใช้ชีวิตเวอร์เกินไปในสายตาคนนอกโดยเฉพาะจากสื่อที่ถ่ายทอดเรื่องราวการใช้ชีวิตของเธอออกมาซึ่งแน่นอนค่ะว่าเรื่องนี้เองเนี่ยภาพลักษณ์ของสาวใบเตยค่ะก็ทำให้เธอเองเจอกับกระแสดราม่าแล้วก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักค่ะเกี่ยวกับเรื่องราวการใช้ชีวิตโดยเฉพาะที่มีประเด็นเกี่ยวกับคดีใหญ่ที่กลายเป็นข่าวดังในช่วงเวลาที่ผ่านมาค่ะซึ่งล่าสุดค่ะเกี่ยวกับเรื่องนี้ดีเจแมนพัฒนพลสามีของทางด้านสาวใบเตยเองได้ออกมาเปิดใจเกี่ยวกับประเด็นความรวยเวอร์ของภรรยาที่เคยถูกพูดถึงในสังคมค่ะโดยเฉพาะตอนที่สาวใบเตยเองเนี่ยเคยไปออกรายการหนึ่งค่ะแล้วก็มีการไปพูดติดตลกในรายการนั้นบอกว่าตัวเองเนี่ยเปิดแอร์ทั้งวันให้เฟอร์นิเจอร์เย็นฉ่ำๆเลยเฟอร์นิเจอร์จะได้คงความสภาพแบบว่าความดีไว้อยู่เพราะสามีเป็นคนที่จ่ายค่าไฟเธอไม่ได้ซีเรียสเรื่องนี้จนจากคลิปดังกล่าวเนี่ยมันก็กลายเป็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางค่ะว่าตัวเธอเองเนี่ยใช้ชีวิตอวดรวยใช้ชีวิตเวอร์ซึ่งล่าสุดค่ะดีเจแมนค่ะก็ได้พูดถึงเรื่องนี้ประเด็นนี้ในรายการเจาะใจว่าตัวดีเจแมนแล้วก็สาวใบเตยค่ะทำงานมาตั้งแต่เด็กๆมี connection และในวันแต่งงานคนรักเรามากทุกอย่างแทบจะฟรีหมด 100% โรงแรมลดให้ 70% แหวนเพชรก็มีแบรนด์มาสนับสนุนแทบจะไม่ต้องเสียเงินเลยเพราะเราหาสปอนเซอร์ได้จาก connection ที่มีอยู่โดยดีเจแมนค่ะก็บอกว่าอยากขออธิบายแทนทางด้านสาวใบเตยในช่วงเวลาที่มีคนเนี่ยไปทำคอนเทนต์เกี่ยวกับสไตล์หรูหราฟู่ฟ้าอวดรวยของทางด้านสาวใบเตยโดยเฉพาะรายการที่สาวใบเตยภรรยาของเขาเนี่ยไปออกเป็นรายการที่เปิดบ้านให้ดาราโชว์ความอลังการภายในบ้านโดยดีเจแมนก็บอกว่าในวันที่ถ่ายทำค่ะทีมงานของรายการเนี่ยได้มาขอให้ทางด้านสาวใบเตยแสดงออกให้โอเวอร์มากกว่าเดิมให้ดูรวยให้ดูเวอร์มากกว่าปกติเพราะเป็นสิ่งที่คนดูเนี่ยชอบเสพชอบดูความรวยความโอเวอร์ซึ่งในคลิปที่เป็นประเด็นค่ะทางด้านดีเจแมนก็บอกว่ามันเป็นคลิปตอนที่สาวใบเตยค่ะพูดว่าตนเองเนี่ยเปิดแอร์ทั้งวันให้เฟอร์นิเจอร์เพราะว่าสามีเป็นคนจ่ายค่าไฟแต่ว่าเรื่องนี้จริงๆแล้วค่ะทางด้านดีเจแมนเองเขาก็ออกมา declare บอกว่าความจริงแล้วชีวิตปกติของสาวใบเตยภรรยาของเขาอะค่ะไม่ได้เป็นแบบนั้นก่อนจะแต่งงานกัน สาวใบเตยยังคอยไล่ให้ตัวเองเนี่ยไปปิดไฟไปปิดแอร์ในแต่ละห้องทุกห้องภายในบ้าน เหมือนกับคนทั่วๆไปด้วยซ้ำซึ่งมันเป็นแค่คอนเทนต์รายการ และพอเกิดดราม่าแบบนี้ค่ะดีเจแมนก็บอกว่าตัวเราเองทั้งดีเจแมนแล้วก็ทางด้านสาวใบเตยเองก็ได้รับบทเรียนจากเรื่องนี้เยอะมากเช่นกัน อย่างไรก็ตามค่ะหลังจากที่กระแสดราม่าค่อยๆซาลงค่ะของดีเจแมนแล้วก็สาวใบเตยทั้งคู่เองก็กลับมาใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย กินง่ายอยู่ง่ายใช้ชีวิตแบบว่าเหมือนคนทั่วไปค่ะไม่ได้มีมาอวดร่ำอวดรวยอวดของแบรนด์เนมอะไรใด ๆ โดยทั้งคู่ตอนนี้ก็กลับมาให้ความสัมพันธ์กับลูกสาวเพียงคนเดียวค่ะ นั่นก็คือน้องเวทมนต์ช่วยกันเลี้ยงดูลูกสาว ซึ่งตอนนี้ลูกสาวของเขาเนี่ยก็กำลังอยู่ในวัยน่ารักแล้วก็เติบโต ซึ่งน้องเองก็ต้องบอกว่าเป็นเด็กที่ยิ้มแย้มแล้วก็ฉลาดมากๆ แถมยังชื่นชอบการเต้นชื่นชอบการแสดงเหมือนกับคุณแม่ไม่มีผิดค่ะ อีกทั้งตอนนี้ค่ะทั้งคู่ก็พยายามสร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้สังคมเนี่ยเห็นว่าจริง ๆ แล้วค่ะ พวกเขาก็เป็นคนธรรมดา เป็นครอบครัวคนธรรมดาที่มีทั้งช่วงเวลาที่ผิดพลาด และเรียนรู้ที่จะเติบโตขึ้นจากมัน ซึ่งในตอนนี้ก็ต้องบอกว่าทางด้านดีเจแมนเองแล้วก็สาวใบเตยเองค่ะ สามารถทำให้คนเนี่ยกลับมารักกลับมาเอ็นดูในความธรรมดาของพวกเขาที่เป็นด้วยค่ะ
กี่ชิ้นนะ
หนึ่งชิ้น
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 หนึ่งชิ้นแต่ว่าไม่กินเม็ดเลยนะ
ไม่
ไม่กินเม็ดเลยได้ไหม
ไม่ได้
พอไร น้องงอก
น้องจอ
น้องขี้จิต
น้อง
น้องงอก
น้องนาง
คนตายว่าขี้จิต
ขี้จิตแปลว่าขี้เหนียว
ขี้ชิด
เบบี้ขี้จิตไหม
พี่ขี้จิตไหม
ไม่ อิ่มแล้วเอาไปกินตอนเช้า
เอาไปกินต่อเช้าปิดเลย
ไม่
ให้เมย์อันนะ
ไม่
ได้ไหม
เดี๋ยวสั่งไหม
ไม่ให้กินนะกิน
อิติปิโสวิเศษเสอิอิเสเสพุทธนามาอิอิวินาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ
อิติปิโส วิเสเสอิอิเสเสพุทธ
พุทธานาเมอิอิวินาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ
อิติปิโส
วิเศษเสอิ
อิเสเส
พุทธนาเมอิ
อิมินา
พุทธตังโสอิ
อิโสตัง
พุทธปิติอิ
นะโมวิมุตติยานะโมวิมุตตานัง ปัญจมาเรชิโนนาโถปโตสัมโพธิมุตตมังจตุสจังปกาเสติธัมมจักกังปวัตตยิเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเมชยมังคลัง
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์